ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC นะครับ ยังมื้อแลงเนาะครับเนาะ มื้อนี้นะครับเป็นมื้อวันที่19นะครับวันพฤหัสบดีที่19นะครับ ขณะนี้ครับประมาณ 2 ทุ่มกว่าๆนะครับ เอามาตามต่อกันอีกนะครับกับลาวพัฒนานะครับ พ่อแต้มเนาะครับเนาะลาวพัฒนาพ่อแต้มนะครับ ครับ ก่อนเฮาสิไปเบิ่งผลงานของพ่อแต้มเนาะครับเนาะ <coughs> เฮาก็มาเบิ่ง ผลหวยลาวนะครับรอบวันพุธที่ผ่านมานะครับเมื่อวานเนาะครับเนาะ วันพุธที่18ตุลาคมนะครับ2566นะครับ ลาวพัฒนาเลขที่ออกนะครับ896273 896273นะครับพี่น้อง FC ส่วนเลข2ตัวบนนะครับออก73นะครับส่วนเลขล่างออก62นะครับพี่น้อง FC ครับมาเบิ่งผลงานรอบที่แล้วนะครับเนาะของพ่อแต้มนะครับ ครับเลขวิ่งนะครับของพ่อแต้มนะครับ บนล่างวิ่งลูดนะครับ6เน้น6นะครับ ล่องหนึ่งนะครับพี่น้อง FC ครับ ครับชุดจับคู่นะครับของพ่อแต้มนะครับก็หลุดไปนะครับ ครับแต่ว่าเลขวิ่งนะครับเนาะ สายวิ่งสายหลุดนะครับก็ต้องได้คือเก่านะครับถ้าหลุดนะครับ หลุดก็หมายความว่านะครับ ตั้งแต่60นะครับฮอด69นะครับหลุดนะครับ60 61 62ถึง69นะครับ ครับประมาณนี้นะครับเนาะพี่น้อง FC ครับ หมายความว่าหลุดเนาะครับเนาะ ครับเขาเต็มๆครับเลขวิ่งของพ่อแต้มนะครับ ครับเข้ามาตามต่อกันรอบใหม่นะครับ ผลงานรอบใหม่ของพ่อแต้มนะครับเนาะ ครับบ่ผิดบ่ถือก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC เด้อลางเทื่อก็ บอกไปนี่ก็ บางคำก็อาจสิตกบางคำอาจสินั่นก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC เฮานะครับ เอามารอบนี้นะครับบนล่างนะครับวิ่งลูดนะครับเนาะ ผลงานใหม่นะครับพ่อแต้มนะครับ ครับวันศุกร์นะครับ เอ้า <laughs> วันศุกร์ที่ 20 ตุลาคมนะครับ ตค นะครับ 2566 นะครับ โอ้ บ่ถนัดพี่น้อง ขากล้องค้ำข้างไว้อยู่เนาะ ขออนุญาตเขียนทางข้างก่อนนะครับ ขากล้องมาค้ำตรงข้อพอดีนะครับ ครับ ลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนาพ่อแต้มนะครับเนาะ ครับ วิ่งรูดนะครับ บนล่างนะครับ ครับ 5 กับ 0 นะครับ ครับ วิ่ง 5 กับ 0 นะครับ ของพ่อแต้มนะครับ ครับ ตัวเลขของพ่อแต้มนะครับ มีอยู่เก้าคู่นะครับ จับคู่นะครับ แถวแรกนะครับ 1 3 นะครับ 1 4 นะครับ 1 5 นะครับ 0 3 นะครับ 0 4 0 5 ไปอย่างไวเลยพี่น้อง <coughs> 9 3 นะครับ 9 4 นะครับ 9 5 นะครับ เอา นะครับ เรียบร้อยนะครับ บ่มีตัวกันตัวหยังนะครับพี่น้อง <coughs> เอา รอบนี้ก็ขอให้ปังๆ นะครับ ของพ่อแหล่ ของพ่อแต้มเนาะครับเนาะ วันศุกร์นะครับ ที่ 20 ตุลาคม 2566 ลาวพัฒนานะครับ พ่อแต้มนะครับ วิ่งลูดนะครับ บนล่าง 5 กับ 0 นะครับ เอามาเบิ่งพ่อแต้มเพิ่นเด่นให้ตัวใดเนาะครับเนาะ เด่นให้4คู่ครับพี่น้อง FC ครับก็มี15นะครับพอเด่น15 95นะครับพี่น้อง03นะครับ04นะครับเพราะว่าเด่นเลขวิ่งหากับ0นะครับ แต่ว่าหา0นะครับเลขวิ่งบ่มานำกันนะครับพอเตรียมเลย มานำกันอยู่แต่ว่าบ่ได้เด่นนะครับเนาะ05นะครับ ครับให้พี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้ครับ ครับลาววันศุกร์นะครับ ที่ 20 ตุลาคม 2566 นะครับพรุ่งนี้นะครับเด้อมื้ออื่นนะครับ ลาวพัฒนาพ่อแต้มนะครับวิ่งลูดบนล่างนะครับ5 กับ 0 นะครับพี่น้องพี่ จับคู่นะครับ13 14 15นะครับ03 04 05นะครับ93 94 95นะครับ ครับรอบนี้นะครับก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานไปนำกันกับลาวพัฒนาพ่อแต้มนะครับ เบิ่งเลขเด่นพ่อแต้มให้ดีเลยครับเด้อ4คู่นะครับ <coughs> ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนนาดีก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับ ที่พ่อแต้มส่งตัวเลขแนวทางนะครับมาให้ เซียนนาดีได้ลงให้พี่น้อง FC เฮานะครับ เดี๋ยวไปลุ้นไปเสี่ยงกันเนาะพี่น้อง FC เนาะ ครับก็แคปหน้าจออีกรอบนึงครับ ครับท้ายคลิปนี้นะครับก็ขออวยพรให้พี่ให้น้องเฮาสุขุสุขคนนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยครับเด้อและที่สำคัญนะครับก็ขอให้ถูกหวย รวยเบอร์ไปด้วยกันนะครับ ให้ถือฮอด3ตัว 2 ตัวบน 2 ตัวล่างหลดเนาะพี่น้อง FC ครับ ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับขอให้พี่น้องเฮานอนหลับฝันดีนะครับ โชคๆมันๆกันสุขุสุขคนครับสวัสดีครับ